สวัสดีค่ะ พบกับเกษรพระเครื่องนะคะ พระบ้านๆนะคะ คุณลูกค้าองค์ละ 200 บาทนะคะ พร้อมส่งนะคะ EP ที่นะคะ EP ที่ 144 นะจ๊ะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ อย่าลืมแอดไลน์ ID Line เกสร-19 ค่ะ เบอร์โทรสอบถามข้อมูล 0846884079 นะคะ Facebook เกษร ม่วงมั่งมีนะคะ คุณลูกค้าถ้าสนใจนะคะ อย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามกันนะคะ EP ที่ 144 องค์ละ 200 บาท พร้อมส่งค่ะคุณลูกค้า ก่อนที่เราจะมาชมนะคะ เป็นพระบ้านๆนะคะ คุณลูกค้า วันนี้นะคะ เหรียญที่1นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ ดอนแม่ปังนะคะ เชียงใหม่ปี 20 ค่ะ ขอบนะคะ เนี่ยค่ะ 200 บาทพร้อมส่งนะคะหลวงปู่แหวนค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ 200 บาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่2จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ ฝังเพชรค่ะ นะคะ เนื้อกระไหลทอง นะคะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ ก้นนะคะ คุณลูกค้า นะคะ พระพุทธรูปฝังเพชรนะคะ ฝังพลอยค่ะ ไปนะคะ องค์ที่3นะคะ จะเป็นเหรียญ จะเป็นรูปหล่อ หลวงปู่รอดค่ะ นะคะ วัดวังน้ำเขียวค่ะ รุ่นแรกจังหวัดนครปฐม นี่นะคะ ข้างนะคะ นี่นะคะ นะคะหลวงปู่รอดนะคะ คุณลูกค้า 200 บาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่4จะเป็นเหรียญ นะคะ หลวงพ่อแกนค่ะ เกจิเมืองนครสวรรค์ นี่นะคะ คุณลูกค้า สวยนะคะ ขนาดคล้องคอกันนะคะ คุณลูกค้าสะสมได้นะคะ สะสมนะคะ เป็นพระบ้านๆนะคะ 200 บาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่ 5 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ หลวงพ่อแพรนะคะ จังหวัดอ่างทองนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านข้าง ด้านหลัง ก้นนะคะคุณลูกค้า 200 บาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่ 6 นะคะ จะเป็นสมเด็จนะคะ 3 ชั้นค่ะ สมเด็จเนี่ยค่ะ ขอบนะคะคุณลูกค้า ด้านหลังค่ะ นะคะ สมเด็จนะคะคุณลูกค้า เนี่ยค่ะ 200 บาทพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ EP ที่ 144 ค่ะ นะคะ อย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามนะคะ ID Line เกสร-19 เบอร์โทร 0846884079 นะคะ Facebook เกษร ม่วงมั่งมีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ